เชิญครับ จวดจ้าดมาเลยฟ้อนรำมาเลยก็ได้นะครับ ขอซาวแบบม้วนๆได้เลยครับ
ฟ้อนมาเลยค่ะ
เอาซาวเพลงเพราะๆของส่งต่อเลย
ไปบอกเพื่อนเปิดเจ้าไหนเพื่อนเล่นสดอยู่พี่ <laughs> เข้ามาสู่ช่วงพิธีเปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณทักษิณเมื่อสักครู่นี้
ใช่แล้วครับ
ค่ะการถ่ายภาพชุดที่2นะคะขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในพื้นที่
นะครับ
11 จังหวัดภาคอีสานตอนบนของเรานะคะ
ครับผม
12 สถานี 16 คลื่นความถี่ด้วยกันค่ะ
ใช่ครับผมนะฮะอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้รับชมการแสดงจากน้องๆวงสินไซ มหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
รอสักครู่เดียวพี่น้องที่เบื้องทางบ้านเด้อนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ไว้พร้อมนะครับ
มีการสับเปลี่ยนสถานที่กันนิดนึงนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ3 2พร้อมหรือยังครับยิ้มเป๊ปซี่ไว้นะครับมองไปที่กล้องกลางครับ3 2ยิ้มครับยิ้มค้างไว้นะครับ กล้องกลางพี่บอมตอนนี้โฟกัสอยู่แล้วก็น้องวินนะครับ ค้างไว้ยิ้มค้างไว้ครับ
ฟ้อนสักหนึ่งรูปดีไหมคะ
เอาจังหวะลีลาการฟ้อนสักหนึ่งภาพหน่อยได้ไหมครับมาอีสานแล้วจังหวะการฟ้อนหน่อย
ขอท่าฟ้อนงามๆอีกสักหนึ่งภาพ
ฟ้อนงามๆสักภาพหน่อยครับช่างภาพใช้ความสามารถรัวๆไปเลย
เอาท่าฟ้อนท่าฟ้อนแม่
ฟ้อนด้วย
คุณแม่ราตรีครับท่าฟ้อนท่าฟ้อน
พอพี่แอฟ้อนด้วยยิ้มด้วยนะครับพี่พันธ์ฟ้อนด้วยยิ้มด้วยนะครับยิ้มด้วยนะ มาอีสานต้องฟ้อนต้องเซิงนะครับ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะเซตต่อไปเชิญศิลปินที่มาร่วมแสดงศักยภาพของหมอลำสามยุคกับเราในวันนี้นะคะ
ขอบพระคุณท่านผอ.สวท.ทุกที่ผอ.พี่แอด้วยนะครับ
ค่ะ เชิญคณะของคุณแม่
ลำดับต่อไป
ค่ะเชิญคณะของคุณแม่ราตรีศรีวิไลนะคะเชิญน้องๆวงโปงลางสินไซค่ะรวมไปถึงน้องๆจากโตเกียวมิวสิกด้วย เชิญขึ้นบนเวทีเลยนะคะ นี่แหละค่ะพลัง softpower ของลูกอีสาน
ช็อตนี้ซีนนี้จะเป็นการบันทึกภาพความทรงจำนะครับกับการแสดงการถ่ายภาพของน้องๆศิลปินจากวงสินไซมหาวิทยาลัยขอนแก่นและโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงศิลปินแห่งชาติคุณแม่ดร.ราตรีศรีวิไลคุกเข่าก็ได้นะลูกนะเรายังเด็กอยู่
ครับ ครับเขาบอกว่าเสียงแค้นยังบ่สิ้นเสียงพิณก็ยังมวนเอกลักษณ์คาลำดำลงไว้ในอีสานบ้านเฮาเสียงแคนยังไม่สิ้นเสียงพิณก็ยังมวนอุ้ยภาษาไทยเนาะ
แปล เองด้วยเหรอ
ยังเพราะอยู่
เอกลักษณ์ข้าลำดำรงไว้ทั่วอีสาน
มองกล้องกลางที่พี่บอมนะครับมองกล้องกลางแล้วเป๊ปซี่ไว้นะครับ3 2ยิ้มครับ อีกภาพนะครับรัวๆไปเลยขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับสำหรับทีมนักแสดง
ขอบคุณน้องๆนักแสดงจากวงสินไซ
ครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านสุรไทยเลิศเกษมครับอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านจัญญาอัมพิรันนะครับที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ที่ปรึกษาอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
นะครับ อ๋อถ่ายภาพกับพิธีกร
อ๋อขอถ่ายกับเจ้านายหน่อย
โอ้
โอ้โหเป็นเกียรติจังเลยค่ะ
ครับพี่บอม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 
เข้า อุตส่าห์ไป
พี่บอมพี่บอมขอถ่ายภาพกับเจ้านายหน่อยครับท่านรองจันยาครับท่านที่ปรึกษาจันยาครับพี่พัชเชิญครับ
ผอ.พัฒน์ด้วยนะคะ
พิธีกรยิ่งเขาอุตส่าห์ไปเศร้าสุดกับพิธีกรไส้เข้ามือ
ตอมไปเช่าชุดมาทั้งหมดโอ้โหแบบลงทุนมาก ขออนุญาตครับเจ้านายนะครับขออนุญาตครับ ขอบพระคุณมากวันนี้คุ้มค่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
คุ้มค่ากับขนนกแล้วครับตอนนี้คุ้มค่าแล้วครับนายครับคุ้มค่ากับขนนกที่เช่ามาแล้วขอบคุณมากพี่พัฒน์ครับขอบคุณมากครับท่านรองท่านที่ปรึกษาครับขอบพระคุณมากครับอย่าลืมอยู่ต่อกับโตเกียวมิวสิกนะพี่พัฒน์นะ มีโตเกียวมิวสิกให้เสริมต่อนะครับ
ครับผมโอ้ยเนาะซืน
มวลซืนโฮเซล
อะไร ม่วนชื่นโฮเทล
สนุกสนาน
ปากไทยเวลาเราต้องปากไทยเราต้องปากไทยได้ป่ะจักตี
มันคือศิลปะเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของภาษาอีสานก็ต้องพูดภาษาอีสานนะพี่แปลให้ก็ได
อ๋อเหรอพอดีน้องว่าไทยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่น้องไปเปิดจาก
้ ได้ค่ะ
YouTube จะได้
YouTube
โอ้ย
น้ำลาย
จะเป็นถูกคักถูกแน่เนาะ
ในจังหวะนี้ช่วงที่เราโฆษณากันไปนะครับ
ขอบคุณนะครับท่านบำเพ็ญโคตรเทิงนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองศิลาท่านเยาวรัตน์โคตรเทิงนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองศิลานะครับวันนี้ไม่ให้กำลังใจพร้อมแขกบ้านไก่เล่นเครื่องใน
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เล่นเคียงสุดดอกเอาวันนี้ข่อยไปอย่างเขาคือบอกผิดบอกถูกถึง
เป็นตื่นเต้นตื่นอย่างไป
ว่าบ่คืนตี
ขอบคุณที่ขาดไม่ได้นะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังแม่วัชนีมาลีพร้อมๆกับลูกๆไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำของน้องเบียร์น้องเนยน้องกาเฟล
ครับขอบคุณด้วย
น้องแมทธิว
นะครับทางร้านค้าที่มาออกในวันนี้เครือข่ายโอ
ค่ะ
ราชินีส้มตำสมุนไพรปลาส้มหรือลูกชิ้นนะลูกชิ้นนี่สาวว่าน้องปูเป้น้องปูเป้และน้องเนยอันนี้เขาแยกร่างนะเขาแยกร่างทอดลูกชิ้น
ท็อป ครับ ลูก ชิ้น ลงท่านตี
เขาแยกร่าง
บอแมนบอแมนน้อง
ที่
แยก
ทันบอแมนบอแมน
ขบวนมันลงท่านตี
ค่ะวันนี้ 11 บูธด้วยกันค่ะที่มาออกบูธกับเรานะคะเป็นเครือข่ายโอท็อปจังหวัดขอนแก่นแล้วก็เป็นเครือข่ายจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นค่ะมีทั้งกลุ่มพัฒนาอาชีพสมุนไพรมีกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองค่ะมีร้านโนนศิลาปลาส้มนะ
อะไรบ้างน้องน้ำฝน
จ้า
คะ มีน้ำพริกแม่ลำดวน
อ๋อ
มีขนมเทียนแก้วแจ่วฮ้อนเพลินจิต
โอ้
คอแห้งจังเลยอ่ะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ไหม
ไม่ได
มีค่ะ
้
อ๋อไม่ได้
มีน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวเห
โอตี
ใช้เป็น
รอ
บัวผู้ใดเป็นว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กินบ่ได้ตั้นมันอย่าล้างแผลล่ะ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ
<laughs> นะ
แนวมึนเมานี่เขาบอกเอาแต่สิงสามาหมุนน่ะล่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณมอง
แนวอื่นเอาเบิด อุ้ยเดี๋ยวบักเสี่ยงตายแล้ว
พูดอะไรคือบักเสียง
บักเสียงมันตาย
ใคร
ดนตรีนะดนตรี
คือบักเสียงลูก อะไรคือบักเสียง
บักเสียงตายแล้ว
อะไรคือบักเสียงเดี๋ยวคืออะไรนี่
บักเสียงมันตายแล้ว
เจ้าหน้าที่เราเหรอ
บักเสียงมันตายแล้ว
ใคร เดี๋ยวนี่เล่นมุกใช่ไหมนี่
บักเสียงมันตายแล
คือ้ใครล่ะบักเสียงน่ะ
ว
เล่นมุกใช่ไหมนี่
ใช่ ใช่
ไม่รู้คือใคร ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เราใช่ไหม
เออบักเสียงมันตายแล้ว
ไม่ใช่
ใครล่ะบักเสียง
บักเสียงมันตายแล้ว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 
กินสมองช่วงนี้ท่านอธิบดีก็ถ่ายภาพอยู่ในจุดที่จุดต้องบอกว่า
ใช่ค่ะ
จุดนี้เป็นจุดที่แม่นกวัชนีมารี
ไทยกรุงเทพว่าอีหยังบักเสียงตายแล้วอะไร
ไม่รู้ผมก็ยังไม่รู้คืออะไรคือบักอะไรคือบักเสียงครับพี่ครับข้างล่างทราบไหมครับ
โอ้ยปึกปนี่สังกาเกิดเป็นคนเถอะเลย
ไม่ทราบ ไม่เดี๋ยวแค่คำว่าปึกพี่เขาไม่รู้
แต่จะปึกปนี่อยากเป็นฮอตพิธีกร
ไม่
NBT
พี่เขาก็ไม่รู้
เจ้าหัวบ่ใหญ่
ไม่รู้พี่เขาบอกไม่รู้พี่วุฒิ ใครคือบักเสียง อ๋อหนังสัปเหร่อ
เออ
เบิ้งไป softpower หนังเบิ้งจะเทียบว่าหนังกลางแปลงไปเบิ้งตา
เออ
โอ
สารหลักเมี่ยงกับสารแก้วพ่อบ่ออยู่นี่ตี
้ย ก็ไม่รู้พี่ก็ไม่ได้ดูพี่ก็เตรียมการตั้งแต่เดือนที่แล้วเตรียมงานงานดี พี่ก็ไม่ได้ดูเลยว่าโซเชียลคืออะไรบักเสียงตายแล้วพี่ไม่ทราบพี่ขอโทษได้ไหมล่ะ
เป็นหนังเป็นหนังเป็นหนังใช่เป็นอีกหนึ่ง
เป็นหนัง
softpower ของประเทศไทย
เอาจริงๆคือเขาเป็นพระเอกละครแล้วเขาเสียชีวิตจริงเหรอ
จริงจังครับก็ปนอีกว่าหนาเล่นว่าหนาเล่นมุกนี่แล้วอีเหลีย
จริงไหม จริงไหมใช่ไหมพี่วุฒิจริงไหมพี่เจจริงไหม
ว่าหนาเล่น
ไม่จริง
ว่าหนาเล่นเลยอีเหลียเล่นมุกก็ปุ๊บปึกดีกับปึกอีเหลียเนาะ
โอ้ท่านอธิบดีไปถ่ายภาพอยู่ตรงนู้นและขณะ
ใช่
อ๋อ
นี้ท่านอธิบดีก็ไปชมบัว
ค่ะ
คอยเอานาไปใส่หุ่นคอยเอานาเจ้าเคยเห็นเจ้าเคยเห็นขี้
เดี๋ยว พี่ไปแล้ว
เจ้าเคยเห็นขี้เขียน
พี่ไปมาแล้วพี่เข้าไม่ได้เพราะหน้าพี่ใหญ่
ไอ้คอย ที่จริงมุกนี่คอยต้องเรียนนะ
พี่ขอโทษ ไปมาหรือยังไปบุญมาหรือยังครับ
บ่เรียน บ่เรียนหัวปวดมันดอกทั่วดอก
พี่ขอโทษไปบุญมาหรือยัง
พี่น้องครับผมพี่น้องที่เบื้องทางบ้านอยู่ตอนนี้นะครับจำน้อยก็จะเป็นการตีกันของพิธีกรนะครับเนาะ
พี่วุฒิไปหรือยังเอาหน้าไปเข้าถ่ายรูปหรือยัง
อย่าไปเห็นมันสิคือขี่กบไอ้ขี่โกขี่กบ
ไม่ หน้าพี่วุฒิเข้าได้ไหม อ๋อบีเบาเหรอ
โอ้ยเอานาไปแทกว่าสันคอยว่ามันขี่โกหลอดทอ
แม่นกรอบหน้าเอาหน้าใหญ่ๆนะแม่นกนะแม่นกวัชนีน้องน้ำของน้องเบียร์น้องเนย
เอาล่ะ ช่วงนี้แกว่าดูอะไรถอเขาเบิ้ลเขามาว่า
ไม่เราโฆษณาข้างหลังพร้อมยังลูก
เพิ่นพร้อมตั้งแต่เขาขึ้นมาพุ่น
พร้อมมากแล้วใช่ไหมอ้าว
และช่วงต่อจากนี้นะครับขอ ไม่ได้เป็นพิธีกรโดนไปยักสิละ
จุย
มุ้ยผู้ใดบ่มีผู้ใดจ้างจักเทีย
น้ำฝนให้น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนเชิญครับ
เปิดเข่าสินไส้นั่นล่ะ
น้ำฝนเชิญสินไซในลูก
โอ้หนูจะได้พูดแล้วเหรอคะ
น้องน้ำฝนแล้วครับ
ว่าภาษาอีสานเด้อฝน
เริ่ม
ว่าภาษาอีสานเด้อเอาขอเส้นเอาเบิ้ง
ขอ
เบิ้งกล้องนี้เบิ้งกล้องนี้
โอ้ได้
เบิ้งกล้องนี้แล้วก็เบ้าขอเส้น
นับเวลาต่อจากนี้ไป
อย่าพึ่งไข่ฝนเบ้า โอ้ยเอาปิดไม้เนี่ยนะปิดไม้พิธีกรไอ้ตอมเนี่ยนะ ห่วย ขอเชิญพี่น้อง
ขอเซิร์นพี่น้อง
เบื้องการแสดง
เบิ่งการแสดง
ของวงโปงลาง
ของวงโปงลาง
สินไซ
สินไซ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
มหาวิทยาลัยขอนแก่นขอเสียง
สู้ๆนะจ๊ะ
สดๆนะจ้า
เชิญครับ
หนีลงไป ญาติตะข่อยเว่าเว้ย
พวกเราเป็นชาวอีสานสืบตำนานสืบสานประเพณี ขอเชิญมาร่วมยินดี ในวันนี้มีบุญร่วมกันร่วมจิตร่วมใจประสานอนุรักษ์ผลงานด้านวัฒนธรรม เรามาสานต่องานศิลป์หมู่เฮาศิลปินพี่น้องสินไซ หมอขอนแก่นร่วมแรงร่วมใจสรรสร้างเอาไว้ประเพณีดีงาม ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายของการเสพนั้น เป็นตำนานโบราณมา เจ้าประชาพากันยินดี ประเพณี ของอีสานพวกลูกหลานจึงได้นำมา สืบสานให้ชาวประชาเคารพบูชา บ่เลือนหายประเพณี อันน้อยใหญ่ บุญของไทยมีประจำปี จัดงานรื่นเริงสุขี บุญต้องมีและเสพแนวงาน มีบุญมีงานตลอดปี สุขเต็มปีร่วมกันทำบุญ บุญช่วยหนุนให้เราสุขใจ สุขสดใสด้วยผลบุญบันดลสุขสดใสขอให้ท่านทุกคน เอา นี่ฟังเสียงยาวยาวจน ยาวจนละคนลังทำบุญมีทั้งคุณและฉัน แห่กันมารวมกันเข้ามาเอาบุญใหญ่บุญใหญ่บุญใหญ่หาลังเทือน้องละเกิดอยากได้วงสินไซน้องละมาลำบอกลำบอกจะลองให้สู่ฟังมีโปงลางมีลำเลืองไทยเมืองเปิดลาเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจ เด้อ ออกลีลา ท่าฟอนท่าฟอนซ้อนเดมวนลาย รับรองงานเจ้ายิ่งใหญ่ถ้าจ้างวงสินไซพวกเขาไปกัน จัดไปให้ท่านสุขสันต์ม่วนซื่นนำกันจนงานเลิกลาลำเพลินลำแคนลำซิ่งหรือเพลงสตริงจะจัดให้ทันตาหมอแคนเอวดีนักหนาขอเชิญศรัทธาเมตตาด้วยเถิดเสิร์ชเสิร์ชการมีงานมีการงานน้อยงานใหญ่จ้างวงสินไซไปเลยก็ได้จ้างพวกเขาไปเลยก็ได้รับรองแท้บ่ผิดหวังจะเสพจากงานฉลองให้เต็มที่ให้ท่านโชคดีอย่ามีหอนอย่ามี หอน สวดๆนะครับพี่น้องครับโอ้โอ้โอ้เอาไม่คือหอน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับวันนี้พวกเราวงโปงลางสินไซนะครับ นักศึกษา คณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมบุญร่วมงานกับพี่น้องเฮาทั้งพี่
ค่ะ
ว่าหันนี้จบลงไปแล้วนะครับ คือการเปิดวงทรงนั่งหายอันยามาทั้งพี่แน่อันเย่อันยามาทั้งพี่สัมผัสแน่
โอ้ย
เร็ว
อันพี่ฟังมานี่รู้สึกผู้หายเลยตอนนี้
โม่ข่อยบ่มีหม่องอยู่เลยค่ะเรายางมา
เจ้าแมนเกิดมาให้ข่อยผู้หายคักเราเอ่ยเราก็ได้อ่ะเชิญตัวกลางเลยนะคะ
กะหันตัว เกิดมาผู้ดีจะว่าซุ่มผู้หายอยู่ยากกันแล้ว เอามาหัวพี่ลิ้นแต่ผู้ใดล่ะ อันให้แนะนำตัวนะครับแนะนำตัวอันเป็นไผมาจากไหนล่ะกันรับบทเป็นอีหยังนี่เฮ้ยสังเกต
โอ้
เอา
ซอยกันเด้อเอ่ยเด้อซอยกันเด้อเฮาเด้อเอา
เหรียญเด้อเฮาบ่มีแนวเหรียญนี่ครับบ่เหรียญสิ เอามาได้ใจครับแนะนำตัวจังหน่อยหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ ฟางนางสาวการพิชาสิริโชคทวีทรัพย์ สินไซ16ค่ะ มาจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ตั้งแต่เสียงเว้ากับมวนไปพี่ล่ะ
ก็หันตัว
เอาลองเว้าคือเล่าดูเอา
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอาบ่คือเลยติ
คือนิดนึงก็ได้เอา
มันบ่คือฟางเลยติ
เอาน้องอีกผู้หนึงเด้นี่เด้น้องอีกผู้หนึงเด้เอา
เอาน้องอีกผู้นั้นกับแก้มเฮาเอาให้แนะนำตัวจักหน่อย
สวัสดีครับบอลสิทธิพลคำธานีนะครับนาฏศิลป์สินไซ19นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับบอลนะครับ เออน่าให้กับแก้มเฮาครูสั่งครูสม
เอา ให้แนะนำตัวพิธีกรก่อนบาดนี้
เอาเจ้าหลาเจ้าอยู่ทั้งหมด
เอาติ
เจ้าก่อนจ้ะ
สินไส้ใดฮึ
เอากับสีไส้หนึ่งตัวเนาะ
โอ้ยแกจะให้เก้าโพดหลาย
เอาว่า
สวัสดีค่ะนำหนึ่งหนึ่งฤทัยสินไส้17ค่ะ เออ มีหลุ่นน้ำเขายี่ดอกเห็นว่าก็ได้
นี่เออนี่เหรอเนาะ เออเอาบันนี่ยาผู้เดียว
เอาตาเจ้าแล้ววันนี้
สวัสดีพี่น้องพ่อลุงแม่ป้าพ่อเอาแม่อาแม่ป้าพ่อลุงน้องนุ่งลูกหลานยาบ่าวทหารยาท่านตำรวจผู้ตรวจยาบ้าผู้ฆ่าแต่ของ สวัสดี สวัสดีครับณดลสินไส้17ครับมานำกันนี่แหละครับเพื่อนเออนะครับ
เอ อ อัน สีเวาไทยหรือสีเวาลาวกับว่าหันน่ะ
เอากระวังฮันนี้โอ้
โอ้ย มันสิออกไปไทยเลยหันแนวเดี๋ยวบัดนี้
มันคือออกไทยเลยวะ ก็เมื่อกี้นี้นั่นนะ
เออ
มีแบบประชาสัมพันธ์เพื่อนมาจากหลายจังหวัดเออกลัวเพื่อนฟังภาษาลาวฮอมไม่รู้เรื่องนะก็ต้องพูดภาษาไทยจักหน่อยนึง
เออ โอ้ย
เออ
กระเทยไทยกับเว้าลาวซะ คายมันออกลิ้นนะเห็นว่าก็ได้
เอาเบาไทยโดนหมดแล้วดอกมันจบเก็บกกลิ้นเอาว่าเป็นการเสียเวลาครับพบกับชุดการแสดงต่อไปที่มีชื่อว่า
ค่ะ อืม ยังก็ ให้โอกาสเว่ามาอีกเทื่อนึงก็หนาว
อันไอ้โจอีแล้วมาหันแล้วอยู่ใส่แล้วภาพใส่บอกผิดได้นี่
แล้วก็สิน้องแมวน้องแมวอยู่สั่นละเนาะ
เออ พบกับชุดการแสดงที่มีชื่อว่ายำแย่งยองย่อเฝ้าพอพญาครับ